สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดระยอง วันนี้เวลา 8:16 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานความก้าวหน้าของสำนักวิชาเกษตรนวัตสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง โดยในปี 2567 มีผลการดำเนินงานจัดทำวิจัยร่วมกับหน่วยงานราชการและเอกชน บริการวิชาการแก่ชุมชนและสังคมทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมรวมทั้งอบรมฝึกอาชีพต่างๆอาทิการเพาะเห็ดเยื่อไผ่เพื่อการค้าสู่รายได้ที่ยั่งยืนการเลี้ยงชนโรงและผึ้งโพรงไทยสู่การสร้างอาชีพการปลูกสมุนไพรใต้ร่มยางพาราจัดการแปลงทุเรียนเพื่อการเจริญเติบโตที่มีคุณภาพอบรมเชิงปฏิบัติการด้านการตลาดออนไลน์โดยมีประชาชนและผู้สนใจเข้าไปศึกษาดูงานเพื่อเสริมสร้างความรู้และประสบการณ์นำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเอง โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานโครงงานเรื่องผลการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต่อการเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุยในกระชังบกซึ่งเกษตรกรสามารถนำไปใช้ในการบำบัดน้ำในกระชังปลาดุกได้และสามารถทำเองได้ซึ่งจะเผยแพร่สู่ชุมชนต่อไป ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานโครงงานเรื่องการทำเครื่องตรวจจับภาพนกระบบ IoT ซึ่งสามารถไล่นกที่มาทำลายนาข้าวได้และเตรียมจดลิขสิทธิ์ต่อไป จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักศึกษาระดับปริญญาตรีเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานโครงงานเรื่องการประดิษฐ์บุ้งกีตักดินติดหลังรถแทรกเตอร์แบบปลดล็อกเทดินขณะยกบุ้งกีซึ่งเกษตรกรสามารถทำเองได้ในต้นทุนไม่แพงและผลิตเพื่อจำหน่ายในเป็นรายได้ให้ครอบครัว ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานของสำนักวิชาเกษตรนวัตสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาอาทิสวนสมรมติดตามการเจริญเติบโตของต้นไม้และศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพขยายพันธุ์พืชเพื่อนำไปปลูกในสวนยางพาราการส่งเสริมเกษตรกรนำผลผลิตจากสวนสมรมไปทำยาดมและลูกประคบ กรมพัฒนาที่ดินได้ปรับปรุงบำรุงดินโดยใส่ดินโดโลไมต์ปุ๋ยพืชสดและปลูกหญ้าแฝกรวมทั้งปลูกไม้ผล กรมชลประทานดำเนินการจัดทำแบบจำลองอาคารชลประทานเพื่อการเรียนรู้ประกอบด้วยแบบจำลองคลองส่งน้ำความยาวรวม 248 เมตร และแบบจำลองอาคารชลประทานเช่นอ่างเก็บน้ำอาคารระบายน้ำล้นฝายชนิดสันหยักอาคารน้ำตกและอาคารท่อรับน้ำเข้านาสำหรับให้นักเรียนนักศึกษาได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้ระบบชลประทานและบริหารจัดการน้ำภายในพื้นที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาอำเภอวังจันทร์ ความก้าวหน้าการดำเนินงานภายใต้ความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาและมหาวิทยาลัยศิลปากรในปีนี้มหาวิทยาลัยศิลปากรได้ดำเนินงานด้านการเรียนการสอนเกี่ยวกับการแปรรูปสินค้าเกษตรและกิจกรรมเสริมหลักสูตรโครงการพัฒนาธุรกิจคิดแบบนวัตกรส่งเสริมให้นักเรียนค้นหาตัวเองในการทำอาหารแปรรูปเมนูที่สนใจเอาชนะข้อจำกัดและฝึกให้เชี่ยวชาญจนเป็นแชมป์โดยมีเชฟเนตรจากรายการเชฟกระทะเหล็กไปเป็นผู้ฝึกสอน จากการดำเนินงานนักเรียนมีพัฒนาการเป็นที่น่าพึงพอใจ จากนั้นทรงเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการดำเนินงานร่วมกันระหว่างสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาหรือสจด.และบริษัทปตท.จำกัดมหาชนโดยรองศาสตราจารย์คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาและนายคงกระพันธ์อินทรแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ความเชี่ยวชาญระหว่างองค์กรและชุมชนที่เกี่ยวข้องเพื่อส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการฟื้นฟูระบบนิเวศป่าไม้ความหลากหลายทางชีวภาพและอื่นๆตามความเหมาะสม สำหรับสำนักวิชาเกษตรนวัตสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาจัดการศึกษาตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อผลิตบัณฑิตด้านเทคโนโลยีการเกษตรซึ่งมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการเกษตรและสร้างนวัตกรรมใหม่เพื่อสานต่อความเจริญเติบโตด้านเศรษฐกิจเพิ่มโอกาสในการจ้างงานเปรียบเสมือนการสร้างธุรกิจการเกษตรสายพันธุ์ใหม่สำหรับอนาคตด้านการเกษตรของประเทศไทยปัจจุบันมีนักเรียนนักศึกษาระดับปวชและปวสรวมถึงปริญญาตรี 43 คน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่หน่วยงานที่ร่วมปฏิบัติงานสนองพระราชดำริ
ความรู้ได้จากตรงนี้แล้วก็เอามา แนะต่อไปทางโน้นทางนี้ถ้าเห็นความ ปัญหาที่คล้ายๆกัน ก็จะ ได้ช่วยกัน ก็เลยดีก็ดีใจที่ปตท.ก็น่าจะดีใจว่าตอนนี้ที่ ให้มาก็คิดว่ามีประโยชน์ แท้จริงเราก็ มีดูแล เรื่องที่ ที่จำเป็นเรื่อง ดินเรื่องน้ำ พันธุ์พืช ที่จะเหมาะสม ก็ต้องใช้ ความรู้ หลายๆอย่างบางทีประเทศอื่นก็ไม่ทำก็ ตอนนี้ก็ได้ไป ทำในต่างประเทศก็ประมาณ10กว่าประเทศ
เวลา 10:52 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนจันอิน ตำบลป่ายุบใน อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง ซึ่งเป็นสวนของนายเดือนจันอิน เกษตรกร สมาชิกแปลงใหญ่พืชผัก ตำบลป่ายุบใน อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง และประธานวิสาหกิจชุมชนผักปลอดภัย บ้านคลองหวายโสม ที่ได้นำเอาองค์ความรู้จากการเข้าไปศึกษา และฝึกปฏิบัติจริง ณ ศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดามาบริหารจัดการพื้นที่ของตนเองจำนวน 4 ไร่ ปลูกผักปลอดภัยด้วยระบบการผลิตที่หลากหลาย สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ สภาพแวดล้อม แหล่งน้ำต้นทุน และสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัว อาทิ การปลูกผักยกแคร่ในโรงเรือน ช่วยประหยัดเวลาการทำงานของเกษตรกร ไม่ต้องก้มปลูกผัก ทั้งยังสามารถบริหารจัดการแปลงผักได้อย่างทั่วถึง ควบคุมปริมาณรวมทั้งคุณภาพของดินและน้ำได้การปลูกผักในโรงเรือนระบบน้ำอัจฉริยะ ปัจจุบันมีจำนวน1โรง เป็นรูปแบบหลังคาพลาสติก ดำเนินการทดลองปลูกผักมูลค่าสูง เช่นเคล ผักสลัด โดยใช้ระบบการให้น้ำ2ระบบ คือระบบ Water Fit มีลักษณะเป็นกล่องควบคุมการให้น้ำ เพื่อการเกษตรแบบไม่ใช้ไฟฟ้า ตั้งค่าเวลาควบคุมการให้น้ำแปลงปลูกแบบอัตโนมัติ ผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟนและระบบเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ ติดตามสภาพแวดล้อมของพืช ช่วยลดแรงงาน ลดปริมาณการใช้น้ำ ประหยัดค่าใช้จ่าย และเวลาในการให้น้ำ การปลูกผักไฮโดรโปนิกในโรงเรือน เป็นการปลูกผักแบบไม่ใช้ดิน แต่จะใช้การผสมสารละลายที่มีธาตุอาหารหรือปุ๋ยน้ำในการปลูก ช่วยเพิ่มผลผลิตและคุณภาพของผัก ตลอดจนป้องกันศัตรูพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพ การปลูกผักราคาสูงช่วงฤดูฝนในโรงเรือนหลังคาพลาสติกจำนวน1โรง ช่วยลดโอกาสการเกิดโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา เพิ่มมูลค่าผลผลิตสร้างรายได้เพิ่มในช่วงฤดูฝน และการปลูกผักลงดินกลางแจ้ง ประกอบด้วยผักกินใบ ผักกินผล และผักไม้เลื้อย ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาด เช่นกะหล่ำปลี ถั่วพลู บวบ และฟักทอง ปัจจุบันผลผลิตสวนจันอินมีเพียงพอต่อการบริโภคในครัวเรือน และยังมีคุณภาพดีเป็นที่ต้องการของตลาด สร้างรายได้ให้ครอบครัว ด้วยการเปิดจำหน่ายบริเวณด้านหน้าสวน ภายใต้ชื่อ วิสาหกิจชุมชน ผักปลอดภัยบ้านคลองหวายโสม จากผลสำเร็จของการปลูกผักที่ทำให้สวนจันอินมีความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรรมนำไปสู่การขยายผลเป็นเกษตรกรต้นแบบ และเป็นเกษตรกรตัวอย่างของการปลูกผักสู่ชุมชน ทั้งในระดับอำเภอและระดับจังหวัด โดยเปิดให้เยาวชนและผู้สนใจเข้าไปศึกษาดูงานภายในสวน ยึดหลักการบริหารจัดการตามบริบทพื้นที่ ไม่ใช้สารเคมี สร้างรายได้ตลอดปี มีคุณภาพชีวิตดีและยั่งยืน